สวัสดีครับ วันนี้ซ่อมทีวี 24 นิ้วชาร์ปนะครับ อาการไฟแดงกระพริบนะครับ ทีวี 24 นิ้วนะครับ รุ่น LC 24LE150M นะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะต้องเข้า Service Mode ให้ได้ก่อนนะครับ วิธีเข้าก็จะกดแค่ 2 ปุ่มนะครับ ปุ่ม Input นะครับ กับปุ่ม Volume ลบนะครับ กดแช่ไว้พร้อมกันนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ มืออย่าเพิ่งปล่อยนะครับ กดปุ่มค้างไว้ พอเสียบปลั๊กมันจะติดเลยนะครับ แต่จะมีสีเขียวๆเป็นตัว K อยู่ก็ตัวนี้คือเข้าโหมดแล้วนะครับ เราจะกดอีกทีนึงครับ ให้กดปุ่มด้านหลังเครื่องอีกครั้งหนึ่ง โดยการกดปุ่มนี่ครับ ปุ่มตัวเลื่อนช่องลงกับวอลลุ่มลบนะครับไม่ถนัดนะครับ กดอย่างนี้ กดพร้อมกันตึกเดียวนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูตัวนี้ให้ แล้วเราก็ใช้รีโมทนะครับ กดเลื่อนขึ้นให้มาที่หน้า 9 นะครับ แล้วก็ดูที่คำว่า if clear นะครับ แล้วก็กดเลื่อนไปทางขวาให้เป็นคำว่า on แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ มันก็จะเหลือค้างตัว K สีเขียวไว้ แล้วเราก็ถอดปลั๊กออกได้ครับ ออกถอดแล้วก็เสียบใหม่ มันก็จะติดนะครับ ติดแบบไม่มีไฟแดงกระพริบแล้วนะครับ ก็จะติดนี่ครับ ก็จะเห็นอาการเสียของเขานะครับ เขาสังเกตดูนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดำๆนะครับ จอมันจะไม่เต็มจอ เหมือนดูได้ครึ่งครึ่งจอนะครับ ข้างล่างมืด มันก็เลยเกิดอาการติดไฟแดงกระพริบนะครับ นี่ครับ ด้านล่างมันมืด แสดงว่าแบ็คไลท์มันขาดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาเปลี่ยนจอ เปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์เครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม